สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกับข่าวสารของเมสันกรีนวูดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เห็นบอกว่าเมื่อคืนทางปีศาจแดงได้รับการแจ้งมาว่าเมสันกรีนวูดในตอนนี้มีสภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ฟิตพร้อมสมบูรณ์ดี ก็สำหรับเมสันกรีนวูดในปัจจุบันนี้เขาก็ยังคงถูกสังคมแบนอยู่นะ และอนาคตก็ยังไม่มีอะไรการันตีว่าจะกลับเข้ามาเล่นฟุตบอลที่อังกฤษได้หรือเปล่าแต่ทางสโมสรก็ได้มีการเปิดเผยว่าในอีกประมาณไม่กี่วันนี้แหละ ที่จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับอนาคตของกรีนวูดนะคะว่าจะกลับเข้ามาเล่นฟุตบอลกับทีม หรือว่าจะถูกปล่อยออกไปอะไรประมาณนี้นะ แล้วล่าสุดค่ะมันมีสื่ออย่าง Manchester Evening News ได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้เนี่ยทางสโมสรได้มีการรับแจ้งมาจากโค้ชคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ไปคุมซ้อมให้กับกรีนวูดในช่วงที่มันมีลูกหลุดออกมาว่าเขาเนี่ยไปแอบซุ่มซ้อมเรียกความฟิตมานะคะ โดยโค้ชคนนี้เนี่ยก็คือโค้ชคนเดียวกันกับที่เป็นคน train นักเตะอย่างคอบบี้ไมนูและก็แดเนียลกอร์ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มา train ให้กับกรีนวูดนะคะโดยโค้ชคนนี้เนี่ยแจ้งไปที่ทางสโมสรนะคะว่าในตอนนี้สภาพร่างกายของกรีนวูดมันฟิตปังมากๆ เขาพร้อมที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลแล้วนะคะ เพียงแต่ประเด็นก็คือยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่ากรีนวูดจะกลับเข้ามาเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรปีศาจแดง หรือว่าสโมสรอื่นๆ บอกเอาไว้แค่ว่าในตอนนี้สภาพร่างกายของกรีนวูดเนี่ยมันพร้อมสมบูรณ์ดี อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็มีอีกหลายๆสื่อได้ออกมาวิเคราะห์ว่าจริงๆ ถ้าหากเมสันกรีนวูดจะถูกเรียกตัวกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเนี่ย จริงๆ ก่อนหน้านี้เราก็น่าจะได้เห็นเขากลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะคะ แล้วนี่ฤดูกาลมันก็ใกล้จะเปิดแล้วด้วย นั่นหมายความว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เมสันกรีนวูดเขาจะถูกปล่อยออกจากทีมแบบยืมตัวไปก่อนนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลต่อเลย เพราะเมื่อคืนเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากจะเห็นแฮร์รี่เคนเนี่ยบอกกับสโมสรต้นสังกัดว่าเขาต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ก็สำหรับแฮร์รี่เคนในช่วงช่วงนี้ก็กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับบาเยิร์นมิวนิกเลยนะ เห็นบอกว่ามีการยื่นขอซื้อเข้ามาในราคา แปดสิบห้า ล้านปอนด์แล้วด้วยนะคะ แต่เบื้องต้นรู้สึกว่าจะโดนตอบปฏิเสธไป และตั้งราคาของเคนเอาไว้ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาทาง The Overlap ได้เชิญแกรี่เนวิลเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของแฮร์รี่เคนนี่แหละ ซึ่งทางแกรี่เนวิลลึกๆก็ยังหวังว่าอยากจะให้เคนย้ายมาอยู่กับปีศาจแดง โดยแกรี่เนวิลเขาพูดประมาณว่าผมคิดว่าในช่วงช่วงนี้เราอาจจะเห็นดีลยักษ์ใหญ่ในระดับ แปดสิบหก ล้านปอนด์กับดีลของแฮร์รี่เคนแล้วก็บาเยิร์นมิวนิก แต่ผมก็หวังลึกๆว่าแฮร์รี่เคนเขาจะเข้าไปพูดคุยกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และบอกกับประธานสโมสรพวกเขาไปเลยว่าเขาไม่ต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกเขาต้องการที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น ซึ่งผมก็ยังคงเชื่อว่าลึกๆทางยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องการแฮร์รี่เคนอยู่นะ มันคงเป็นเรื่องแปลกมากๆถ้าหากเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นเพราะเขาต้องการที่จะทำลายสถิติยิงประตูสูงสุดในพรีเมียร์ ลีกอังกฤษ และถ้าหากเขาย้ายไปเยอรมันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลง แล้วผมคิดว่าแฮร์รี่เคนจะเลือกที่จะไม่ทำอย่างนั้น ผมคิดเล่นๆนะว่าถ้าหากเคนเข้าไปยืนยันกับแดเนียลเลวีว่าเขาต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมคิดว่าประธานเลวีเนี่ยพวกเขาคงจะช็อกตายเลยแหละ เพราะเขาน่าจะยอมรับอะไรแบบนั้นไม่ได้ แกรี่เนวิลก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของฟาบริซิโอโรมาโนต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกมาอัปเดตข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของปีศาจแดงแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ก็ในตอนนี้มีนักเตะหลายๆคนที่ตกเป็นข่าวว่าจะถูกปล่อยออกจากทีมนะ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ เฟร็ด แล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบก ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทางฟาบริซิโอโรมาโนได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหลายๆดีลที่จะเกิดขึ้นก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดลงของปีศาจแดงนะคะ โดยโรมาโนให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่าในวันนี้และในหลังจากนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพยายามจบดีลอีกหลายดีลให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์ สกอตต์แม็กโทมินี ในตอนนี้ทั้งคู่ได้รับการเสนอราคาเข้ามาของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้ว แต่เบื้องต้นยูไนเต็ดก็ตอบปฏิเสธไปก่อน แต่ทั้งสองสโมสรยังมีการพูดคุยด้วยกันอยู่ ส่วนสำหรับในรายของเฟสเขาจะย้ายทีมออกไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆ อันนี้ผมรับรองได้เลย ส่วนสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบก ในตอนนี้ปีศาจแดงกำลังพูดคุยอยู่กับเรอัลโซเซดาดเป็นการพูดคุยอย่างขมักเขม้น แต่ทั้งสองยังไม่สามารถตกลงกันได้ แต่สำหรับตัวของดอนนี่เนี่ย ในตอนนี้เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการจะย้ายออกไป สำหรับตลาดครั้งนี้เนี่ย ปีศาจแดงมีความตั้งใจและมุ่งมั่นว่านักเตะที่พวกเขาจะปล่อยออกไปจะต้องได้ราคาที่ดีที่สุด ไม่งั้นพวกเขาจะไม่ขายออกไป เพราะมันเป็นนโยบายใหม่ของพวกเขาที่จะเริ่มต้นกันในตลาดครั้งนี้และหลังจากนี้ รวมถึงการรักษามาตรฐานในการดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามา พวกเขาจะพยายามไม่ให้โดนขูดรีดราคามากจนเกินไป ซึ่งมันเป็นไปตามนโยบายใหม่ของสโมสรตั้งแต่ที่เทนฮากนั้นเข้ามา โรมาโน่ก็อัปเดตเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของราสมุสฮอยลุนต่อเลย เพราะมีการเปิดเผยว่าไม่แน่นะคะ ฮอยลุนอาจจะต้องใช้เวลาพักนานกว่ากำหนด และมันอาจจะถึงประมาณสักหกสัปดาห์เลยนะ ก็สำหรับราสมุสฮอยลุนอย่างที่ทุกคนรู้กันนะ เขาก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของปีศาจแดง แต่สิ่งที่มันน่ากังวลก็คือเขาด้านมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บบริเวณหลังด้วยนะคะ ที่เห็นบอกว่าอาจจะต้องพักประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์อะไรประมาณนี้นะคะ เพียงแต่ทว่าล่าสุดค่ะมันมีสื่ออย่าง Daily Mail ได้ออกมาเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บบริเวณหลังของฮอยลุนเนี่ยมันดูไม่ดีขึ้นเลยและเอริกเทนฮากก็ไม่ต้องการที่จะให้ฮอยลุนนั้นฝืนสังขารในการลงสนามถ้าหากอาการมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ให้พักไปก่อนจนกว่าจะหายแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งทางสื่อก็คาดเอาไว้ว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณสักหกสัปดาห์นะที่เทนฮากเนี่ยจะให้ฮอยลุนพักแบบเต็มอัตราเลยนะคะ แล้วถ้าหากจะถามว่าแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยฮอยลุนลงซ้อมกับทีมได้หรือยังก็ต้องบอกว่าลงซ้อมได้แล้วนะคะแต่จะเป็นการซ้อมแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นยังไม่มีการซ้อมรวมทีมหรือว่าซ้อมแบบเต็มที่ยังเป็นแค่การซ้อมแบบพื้นฐานเบื้องต้นหรือว่าจะเป็นการแยกซ้อมเสียมากกว่าก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ต่อเลยนะคะเห็นบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วนะคะเห็นบอกว่าจะจบกันได้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์นี่แหละก็สำหรับข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวด่วนจีเลยก็ว่าได้เนื่องจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกว่าปีศาจแดงได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอของเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปแล้วหนึ่งครั้งด้วยเงินจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งเห็นบอกว่าปีศาจแดงเนี่ยไม่ค่อยพอใจในเงินจำนวนนี้สักเท่าไหร่ เพียงแต่ทว่าเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาระหว่างที่แอดมินกำลังแปลข่าวอยู่เนี่ยมันมีการรายงานข่าวด่วนจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะคะว่าสุดท้ายแล้วปีศาจแดงก็ได้รับข้อเสนอของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วนะคะแล้วจำนวนเงินที่รับเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์เหมือนเดิมซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่รับข้อเสนอนี้นะทั้งๆที่จำนวนเงินเนี่ยมันก็เท่ากัน โดยทางโรมาโน่ก็บอกว่าในตอนนี้นะคะปีศาจแดงได้บรรลุข้อตกลงทางวาจาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับทางสโมสรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังขาดอยู่หนึ่งอย่างก็คือเงื่อนไขส่วนตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นเองเพราะในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เขาจะยังขอเวลาคิดแล้วก็พิจารณาก่อนนะคะว่าเขาจะตกลงรับข้อเสนอของเวสต์แฮมยูไนเต็ดหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากจะถามว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆปีศาจแดงถึงได้กลับคำมารับข้อเสนอซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกทีนึงล่ะทั้งทั้งที่ตอนแรกปฏิเสธไปแล้วก็ต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นคำสั่งโดยตรงของเอริกเทนฮากหลังจากที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ยังคงพลาดแบบง่ายๆอยู่เหมือนเดิมรวมถึงมันมีการรายงานจากลอรี่วิทเวลนะคะว่าในช่วงการซ้อมเนี่ยเอริกเทนฮากค่อนข้างที่จะไม่ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของแม็กไกวร์เป็นอย่างมากเลยไม่ว่าจะพยายามสอนแค่ไหนแม็กไกวร์ก็ไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้จนสุดท้ายก็ทำให้เทนฮากเนี่ยหมดความอดทนแล้วก็น่าจะมีการบอกกล่าวสโมสรนั่นแหละว่าถ้าหากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยยื่นข้อเสนอเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ให้ขายเขาออกไปได้เลยนะมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนที่จะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ